เก่งสอบซ่อมประโยคปธ.3 ปี 2563 เรื่อง อัตโนบุพกรรมนะครับตอนที่ 5 ในภาคที่ 7 ก็ดู ในหน้าที่ 97 นะครับจากคาถาเป็นต้นไปนะครับเริ่มจากคาถาเป็นต้นไป ท่านที่สนใจนะครับในการที่จะศึกษาข้อมูล สามารถที่จะติดต่อผมได้โดยช่องทางเบอร์โทรศัพท์ 0861909059 แล้วก็เบอร์นี้ก็ใช้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็แอดไลน์กันเข้ามา แล้วก็ติดตามทางเพจเรียนบาลีกับมหากรภพนะครับทาง Facebook ชื่อเพจเรียนบาลีกับมหากรภพ นะครับก็ไปกดไลค์กดแชร์เพจด้วย ทาง YouTube นะครับช่องทางทาง YouTube นี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ โดยเฉพาะการแชร์นี้ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ศึกษาภาษาบาลีถ้าเห็นความสำคัญ เราอยากจะสืบทอด ทางด้านของการศึกษาพระบาลีให้กว้างขึ้นไปคือใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามครับ การแชร์นั้น ย่อมมีประโยชน์แล้วก็ย่อมมีผลเสมอ วันนี้เขาไม่เรียนวันหน้าถ้าได้เห็นแชร์แล้วเขาก็อาจจะมาติดตามการเรียนทาง YouTube ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ทางสื่อต่างๆก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะเราเรียนทางอยู่ที่บ้านอยู่ที่วัดก็สามารถที่จะเรียนได้โดยไม่ต้องเสียค่ารถค่าราเดินทางไปแต่เสียค่าอินเทอร์เน็ตครับ <laughs> อินเทอร์เน็ตนี่ก็คงจะต้องแรงนิดนึงนะครับถึงจะสามารถดูทางช่องทาง YouTube ได้ครับ ครับสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ 5 นะครับในหน้าที่ 97 อัตโนบุพกรรม สำหรับตอนนี้นะผมคาดว่าถ้าข้อสอบออกมาก็น่าจะ เป็นข้อ2นะฮะผมก็เลยจะแปลโดยอรรถให้ท่านฟัง ส่วนการแปลโดยพยัญชนะท่านก็สามารถที่จะศึกษา เนื้อหาจากครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านแปลไว้แล้วได้นะผม แปลพอเป็นตัวอย่างเอาสำนวนที่ ฟังง่ายเข้าใจง่ายนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เจอ คาถาแบบนี้นะครับเราต้องขึ้นมาเองนะเราขึ้นอะไรมาครับสถาอิมังคาธมาหะครับสถาอิมังคาถมาหะนะครับ อิมังคาถมาหะ อันนี้จะต้องขึ้นมาเองในกรณีที่ออกแต่คาถามาเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าไม่ขึ้นมาเราก็เสียปอนะ พระศาสดาตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้อิติว่า ในคาถานะครับถ้าไม่มีเลขไม่มีลูกน้ำนี่ก็จะเป็นเรื่องอยู่พอสมควรนะครับ หากว่าเนี่ย ปัสเสนะครับอายะ ลบยะยะทิ้งเหลือแต่เอ หากว่าบุคคลพึงเห็นซึ่งสุขอันไพบูลย์เพราะการบริจาค ซึ่งสุขอันมี ซึ่งสุขอันมีประมาณไซ แล้วก็ใส่ไซไปด้วยครับเหมือนกับ แปลโดยพยัญชนะนั่นแหละนะมัตตะก็คือประมาณซึ่งสุขโดยประมาณ คืออะไรก็ได้ครับตรงนี้เนี่ยให้มันแปลว่าประมาณก็โอเคครับใช้ได้ นักปราชญ์ ทีโรนะครับนักปราชญ์สัมปัสสังเป็นอันตปัจจัยนะครับ เมื่อพิจารณาเห็น ซึ่งสุขอันไพบูลย์จะเชพึงสละ ซึ่งสุขโดยประมาณ แล้วก็อิติจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ดังนี้นะครับคือ ในการแปล นะในการแปลอิติ โดยอรรถนั้น การแปลโดยอรรถ เราจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับอิติ มาดูต่อไปเลยครับ ตรงนี้นะครับเรื่องของการแปลบทตั้ง โดยเฉพาะตัฏฐะแล้วก็บทตั้งเนี่ย เป็นสำนวนหลักที่เขาจะต้องใช้นะครับก็แปลว่าบรรดาบทเหล่านั้น บทว่า มัตตาสุขะปริ จาคา ความว่า เรามาดูทีละสเต็ปครับ ในการแปลโดยอรรถนะครับ ในการแปลโดยอรรถแก้อรรถบทตั้งแบบนี้เขาไม่ได้แปลแบบที่เราแปลโดยพยัญชนะนะแปลโดยพยัญชนะเขาแปลว่าอย่างไรเขาแปลว่าอันว่าอรรถว่า อันว่าสุขอันนิดหน่อย อันควรแล้วแก่ประมาณภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมตรัส อิติว่าสุข โดยประมาณดังนี้ แล้วก็ อิติตัวนี้ครับอิติดังนี้ แห่งขีดในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาขีดบาทแห่งพระคาถาว่ามัตตาสุขปริจาคา ดังนี้ ตรงนี้ผมลืม ผมลืมนิดนึงครับนิดนึง ก็ใส่อิติมาเอาใหม่นะครับ อัตโถอันว่าอัตอิติว่า สุข อันว่าสุขอันนิดหน่อยอันควรแล้วแก่ประมาณอันพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมตรัสเรียกอิติว่าสุขโดยประมาณ เพราะการสละซึ่งสุขโดยประมาณนั้นดังนี้แห่งในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาบาทแห่งพระคาถาว่า มัตตาสุขปริจาคาดังนี้นี่แปลโดยพยัญชนะแปลแบบนี้นะครับแต่พอมาแปลโดยอรรถทุกครั้งเลยนะท่านอย่าไปเผลอนะประโยคปธ.3นี่เขาคงไม่ให้อภัยเราแล้วล่ะ ต้องแปลแบบนี้ครับ บรรดาบทเหล่านั้นอันนี้คำว่าบรรดาเนี่ย นะคำว่าบรรดามันเป็นคำแปลถอนนะครับเป็นสำนวนนะ เป็นสำนวนแปลถอน คือคำว่าบรรดา เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าบรรดาเราไปเจอที่ไหนก็ตามนะครับที่แปลถอนถอนก็คือในหนาในหนานะครับที่มีคำว่าในหนานะ ในหนาแห่งหนาซึ่งหนานะครับ แห่งหนา ซึ่งหนาคืออะไรก็ตามที่มันเป็นการแปลถอนนะครับผมใส่ละไว้นี้คือยังบอกให้รู้ว่ามันยังมีอีกเยอะอยู่ เมื่อเราจะแปลตัวถอนเราจะแปลว่าบรรดาอันนี้คือสำนวนตายตัวของเขานะอย่าไปเผลออย่า ไปชะล่าใจนะ บรรดาบทเหล่านั้นก็คือตถาปเทสุบรรดาบทเหล่านั้น ไม่ใช่บทว่าบาทพระคาถาว่า เนี่ยบาทพระคาถาว่ามัตตาสุขปริจาคาบาทพระคาถาก็คือตัวนี้ครับคาถาปาทัสสะ คาถาปาคาถา คาถาปาทัสสะตัวนี้ครับ อันนั้นคือสำนวนของเขา บรรดาบทเหล่านั้นบาทพระคาถาว่ามัตตาสุขปริจาคาอิติไม่ลงครับ คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ที่ผมบอกไม่ต้องใส่หรอกครับ ตัดทิ้งไปเลย <laughs> บาทพระคาถาว่ามัตตาสุขปริจาคาความว่า นี่ ความว่ามาจากอะไรครับ ความว่าตัวเนี้ยคือสำนวนของอัตโถครับ นะมันเป็นสำนวนของอัตโถอันว่าอัตว่า เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าถ้ามีอันว่าอัตว่าตรงนั้นน่ะมันจะมีคำว่าความว่า นะ ความว่าที่นี้มันไม่ได้มีแค่ความว่าอย่างเดียวตัวเดียวสิครับคือ ได้แก่ อธิบาย คือได้แก่ อธิบาย นั้นแปลได้หมดเลยครับจะแปลว่าคือก็ได้ แปลว่าได้แก่ก็ได้แปลว่าอธิบายก็ได้แต่มีคำว่าพ่วงท้ายหมดนะความว่าคือได้แก่อธิบายนะคือได้แก่อธิบายเพราะฉะนั้นใช้4คำนี้ได้หมดแต่4คำนี้ มันมีข้อจำกัดแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าข้อความพระบาลีมันยาวอย่างนี้เขานิยมเลยครับนิยมใช้ความว่า นิยมใช้ความว่า อันนี้คือหลักๆเลยครับ ท่านไม่ต้องคิดอย่างอื่นฉะนั้นถ้าท่านจะฟันธงไป ท่านก็ฟันธงเอาเฉพาะไอ้ตัวความว่านี่แหละ ไอ้ตัวอื่นก็ไม่ต้องแก้ทีนี้คำว่าคือกับได้แก่ นะฮะ คำว่าคือกับได้แก่ ใช้ตัวบทตั้งที่สั้นๆคำหรือสองคำ นะบทตั้งนี้แล้วก็มีคำอธิบายแค่สองคำก็จะใช้คำว่าคือครับ ส่วนคำว่าอธิบายว่ามันจะมีกรณีหนึ่งซึ่งเดี๋ยวข้างล่างที่จะแปลต่อไปมันมีอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นความว่า ใช้กับตัวที่ขยายเนี่ยยาวๆ คือได้แก่ ใช้กับตัวขยายที่สั้นๆนะครับนี่แบบนี้นะ มาดู บรรดาบทเหล่านั้นบาทพระคาถาว่ามัตตาสุขปริจาคา ความว่า สุขอันนิดหน่อย อันควรแล้วแก่ประมาณ อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมตรัสว่า สุขโดยประมาณ ไม่ต้องลงดังนี้ครับ <laughs> ไม่ต้องลงครับนะ แล้วก็เพราะการ บริจาค ซึ่งสุขโดยประมาณนั้นตัวนี้ซึ่งฮะเพราะว่าปริจาคะเนี่ยแปลว่าการเพราะการบริจาคซึ่งสุขโดยประมาณนั้นแล้วอิติตัวนี้ก็ไม่ต้องลงครับแปลโดยอรรถเนี่ยแก้อรรถอิติเนี่ยจะโดนตัดทิ้งตัดรากถอนโคนทิ้งเสียเกือบหมด นะท่านก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะครับดูเหมือนจะง่ายนะแต่ถ้าเราไม่เคยแปลมันก็ยากนะท่าน อ่ะต่อไปครับ ตัวนี้นะหมวด2เห็นบทว่านะครับก็2บทว่า สำนวนเขาใช้ในแห่งหมวด2แห่งบทว่าเขาใช้ว่า2บทว่า วิปุลังสุขัง อันนี้มันยาวครับ พอมันยาวเราก็ ความว่าครับ2บทว่าวิปุลังสุขังความว่า สุขอันโอฬาร คือ สุข คือพระนิพพาน สุขอันโอฬารคือสุขคือพระนิพพานคือไขครับเป็นการไขนะไขไปหานิพพานสุข เพราะว่าคำว่าอุลาลังสุขขังเนี่ย วิปุลังสุขขังมันขยายครับมันอยู่ข้างหน้าสุขอันโอฬาร คือสุข คือพระนิพพาน อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียก ว่า สุขอันไพบูลย์ เดี๋ยว ขออภัย อันนี้ไม่มีบทตั้งครับตายแล้วกรภพผิดละ ข้าน้อยพลาดไปแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ตั้งอรรถนะครับไม่มีอัตโถอันว่าอัตว่าแปลเลยครับนะฮะแปลเลยครับ อุลารังสุขังสุขอันโอฬารคือสุขคือพระนิพพาน อันพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมตรัสเรียกว่า วิปุลังสุขัง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับคือแปลออกได้ไหมแปลได้ครับสุขอันไพบูลย์นั่นแหละแต่ไม่แปลก็ได้ครับเพราะอะไรเพราะว่าแปลมาในคาถาแล้วเราไม่จำเป็นต้องแปล นะครับก็ตามนี้ ต่อไปครับมันมีอัตโถอยู่ข้างหลัง อัตโถที่อยู่ข้างหลังนะท่านแปลแก้อัตที่ไหนที่ไหนที่มีอัตโถโผล่ในระหว่างตรงกลางแก้อัตเนี่ย โดยมากเขาจะแปลว่าอันว่าอธิบายว่า อันว่าอธิบายว่า จะใส่คำว่าอธิบายว่าหรืออาจจะแปลว่าอันว่า เนื้อความว่าก็ได้ครับอันว่าอธิบายว่าก็ได้แต่ตรงนี้ผมจะแปลว่าอันว่าอธิบายนะอันว่าอธิบายว่า แต่จริงๆแล้วอัตโถก็คือคำแปลเขาคืออะไรคืออันว่าเนื้อความนะครับอันว่าเนื้อความว่าแล้วก็ ไปยาวๆนะครับ ถ้ามีอัตโถในระหว่างการแปลเนื้อหาแก้อัตนะครับถ้ามีอัตโถแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไปแปลแก้อัตเราแปลว่าอันว่าอธิบาย นะอันว่าเราแปลว่าอธิบายว่าไปเลยนะตัวเนี้ย อธิบายว่าไปเลยครับ ถ้ามีอัตโถอยู่ในแก้อัตยาวๆแล้วปรากฏอัตโถเรา จะแปลว่าอธิบายว่า หากว่าบุคคล พึงเห็น ซึ่งสุขคือพระนิพพานนั้นไซ แค่นี้ครับไม่ต้องลงดังนี้นะไม่ต้องไปลงละครับ ลงก็ยาวไปเฉยๆนะมันจะยาวไปเฉยๆ ต่อไป สำนวนมีแต่สำนวนหลักๆทั้งนั้นเลยครับแปลโดยอรรถเนี่ย แปลโดยพยัญชนะเขาแปลว่าอีทังอัฏฐรูปังอันว่าอัฏฐรูปนี้อัฏฐรูปังวุตตังโหตินะภควตา วุตตังโหติอันว่าอัฏฐรูปนี้อิติว่าก็แปลไปจนจบดังนี้ เป็น คำอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วย่อมเป็น อันนี้ คือแปลแบบโดยพยัญชนะ แล้วถ้าแปลโดยอรรถสำนวนเฉพาะของเขาเลยนะ ท่านจะต้องจำอันนี้ไม่จำก็ไม่ได้อีกนะ มีคำอธิบายที่พระผู้มีพระภาค เจ้าตรัส เอาไว้ ดังนี้ว่าอันนี้คือความหมายของคำว่าอิทังวุตตังโหตินะครับ อิทังวุตตังโหติ อันนี้คือคำแปลของเขา นี้ผมจะมาแยกอธิบายว่า คำว่า มีออกมาจากอะไรนะมีตัวนี้ออกมาจากโหติ คำอธิบาย มาจากอัตถรูปัง รูปังมันเป็นคำสกัด จริงๆแล้วมันไม่มีคำแปลหรอกครับอันว่าเนื้อความนี้นั่นแหละเนี่ยคือคำอธิบายครับ ที่พระผู้มีคำว่าที่เนี่ย เป็นสำนวนการแปล ว่าเป็นสำนวนการแปล ว่า อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพอแปลโดยอรรถก็จะแปลว่าที่นะครับแปลว่าที่ ก็มีใช้หลายจุดหลายแห่งอยู่ด้วยกัน นะครับที่ ตรัสไว้ก็คือวุตตังครับ ดังนี้ก็คืออิทังครับอิทังตัวเนี้ยดังนี้ ดังนั้นเราเห็นคำนะลายของคำคือเส้นทางของคำมาแล้ว ก็จะแปลว่ามีคำอธิบายที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดังนี้ว่า ยาวๆไปแล้วจบแล้วก็จบเลยครับไม่ต้องมาซ้ำย้ำรอยอีกแล้วครับ นะ ต่อไปเลยครับหินะจริงอยู่ ชื่อว่า สุขโดยประมาณ อุปัชชติย่อมเกิดขึ้น แก่บุคคลผู้นะผู้ตรงนี้ มันรวบนะฮะ มันรวบใส่กันมา แล้วก็ปุคคลสะปุญชันตสะเป็นวิเศษณะของบุคคลสะครับ แล้วตัวเนี้ยไอตัวสัจเชตวาสัจชาเปตวาถ้าสัมพันธ์นะฮะ มันไม่ใช่สัมพันธ์เข้ากับอุปัชติอย่าไปชะล่าใจ นะ สัมพันธ์เข้ากับปุญชันตัสสะนะครับที่ถูกต้องเพราะว่ามันแปลรวบเนี่ยถ้าตรงไหนที่มันแปลรวบต้องดูให้ดีด้วยเพราะบางทีมันรวบยาวแบบนี้มีกิริยาในระหว่างแต่กิริยาในระหว่างมันไม่ได้เข้ากับกิริยาคุมภาคนะมันเข้ากับกิริยาที่เป็นวิเศษณะของนามแบบนี้ครับ แก่บุคคล ผู้ยังบุคคลให้ตระเตรียมแล้ว โภชนะปาติงซึ่งถาดแห่งโภชนะถาดหนึ่งปุญชันตสะบริโภคอยู่ ก็แบบนี้นะครับ ปณะก็ ชื่อ ว่านิพพานสุข อันไพบูลย์คือ อันโอฬาร อันนี้ไขครับมีไขด้วยอันไพบูลย์คือ เวลาแปลโดยอรรถคือว่าเนี่ยเขาจะใช้คำว่าคือคำเดียวนะ ใช้คำว่าคือคำเดียวอันโอฬารคือ อันไพบูลย์คืออันโอฬารนิพพติย่อมเกิดขึ้นนะฮะนิพพติย่อมเกิดขึ้น บุคคลสะแก่บุคคลผู้บริจาคแล้ว ซึ่งสุขโดยประมาณนั้นนะมัตตาสุขังครับมัตตาสุขังปริจจิตวานะ แล้วก็ไอตัวปริจจิตวาเนี่ยมันเข้ากับสองตัวนะครับก็คือเข้ากโรนตัสสะและเข้าเทนตัสสะเวลาสัมพันธ์นะปุพพกาลกิริยาในกโรนตัสสะและเทนตัสสะเพราะอะไร ตรงไหนที่มีการรวบวาตรงนั้นสถานะเท่าๆกัน มันจะเข้าตัวเดียวไม่ได้ เพราะตรงนี้รวบวาด้วยอำนาจของอันตะปัจจัยสองตัวคือกโรนตัสสะและเทนตัสสะดังนั้นเมื่อมาสัมพันธ์ก็ต้องสัมพันธ์เข้ากับสองตัวนะครับปุพพกาลกิริยาในกโรนตัสสะและเทนตัสสะเอาใหม่ครับ ชื่อว่านิพพานสุขอันไพบูลย์คืออันโอฬารนิพพติย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้นะ สละแล้วซึ่งสุขโดยประมาณนั้นอุโปสถังวา อุโปสถังกโรนตัสสะวา กระทำอยู่ซึ่งอุโบสถ หรือ ทานังเทนตัสสะวาถวายอยู่ซึ่งทาน สำเนียงหรือว่า ใช้ คำแปลว่าหรือตัวเดียวนะครับ สำนวนนะสำนวน ว่า หรือว่าในการแปลแก้อรรถนั้นนะครับการแปลแก้อรรถนั้นให้ใช้สำนวนนะสำนวน ว่าหรือ เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เพียงคำเดียวเพียงคำเดียวครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ย สละแล้วซึ่งสุดโดยประมาณนั้น กระทำอยู่ซึ่งอุโบสถหรือถวายอยู่ซึ่งทานอย่าไปหรือว่า เอาแค่หรือคำเดียวแล้วหรือว่าผิดไหมไม่ผิดครับ แต่เขาไม่นิยมใช้เพราะสูงอยู่ชั้นสูงขึ้นไปมันเขาก็จะค่อยๆตัดคำพวกนี้ให้มันกระชับแต่ถูกต้อง ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ต่อไปนะครับต่อไปเพราะเหตุนั้น ถ้า บุคคล ถ้าบุคคล ย่อมเห็น ซึ่งสุขอันไพบูลย์ เพราะการบริจาค ซึ่งสุขอันมีประมาณน้อยนั้นอย่างนี้ ไซ แปลธรรมดาครับไม่มีตรงไหนที่ต้องอธิบายอเถตังอัฏฐภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นนะครับ ครั้น เมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ ตรงนี้ครับมีสำเนียงการแปลโดยอรรถเฉพาะนะครับ ท่านต้อง ไม่ลืมนะครับก็คือให้จำนั่นแหละ นะสำนวนการแปลก็คือเมื่อเป็นเช่นนั้นนะฮะ สำนวนการแปลก็คือเมื่อเป็นเช่นนั้นอัฏฐภาเวสันเตเนี่ย เวลาแปลก็คือเมื่อเป็นเช่นนั้น บัณฑิต ปัสสันโตเมื่อเห็น โดยชอบซึ่งสุขอันไพบูลย์ พึงสละซึ่งสุขโดยประมาณนั้น ดังนี้ไม่ต้องลงแล้วครับก็จบนะฮะ ตอกหัวตะปูเลยคือในการแปล แก้อรรถแปลโดยอรรถนะครับแปลโดยอรรถ ในแก้อรรถ ไม่ต้องลงดังนี้นะฮะ คือไม่ต้องลงเลยตลอดการแปลเลยก็ได้นะครับแต่สำนวนต่างๆนะครับถ้าผมมีโอกาส ที่จะแปล แก้อรรถ แบบแปลโดยอรรถให้ท่านฟังก็จะอธิบายเสริมทักษะไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยผมยังแปลแบบพื้นฐานง่ายๆนะครับมีการแปลที่โดยยากกว่านี้แต่ผมจะรักษารูปลักษณ์ของการแปลโดยพยัญชนะเอาไว้นะก็เลยเป็นสำนวนการแปลแบบนี้ออกมาครับ สำหรับเก่งนี้นะครับเป็นการแปลโดยอรรถแปลแก้อรรถ นะครับก็จบแล้ว ท่านใดที่ยังไม่ทันได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนได้รู้ได้เห็นอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าการแชร์นั้นก็สำคัญกับชีวิตผม <laughs> วันนี้เสียงแหบครับตั้งแต่เช้า คลิปที่อัดก่อนหน้านี้ก็ เสียงแหบตอนนี้เสียงยังไม่ฟื้นขึ้น นะฮะก็กดแชร์ไปให้เพื่อนได้เห็นอย่างน้อยๆเป็นการเปิดประตู แห่งโลกออนไลน์ว่าอ๋อยังมีช่องที่เรียน YouTube อยู่ที่บ้านก็เรียนได้เรียนเข้าใจได้นะเอกสารก็ประสานมาทางมหากรภพได้แล้วก็พูดคุยกันได้มีตัวตนจริงๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยเป็นการให้กำลังใจนะครับแล้วก็ร่วมบุญ กับท่านผู้ทำคลิปก็คือกระผมเองนะครับทำคลิปออกมาจะได้มีกำลังใจครับ ลงคลิปไปแล้วโอ้โหเห็นยอดกดไลค์เพิ่มขึ้นมาโอ้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจเห็นยอดวิวขึ้นมานะ 20-30 คนภายใน 2-3 ชั่วโมงนี้ก็ชื่นใจครับแต่ต้องแชร์ด้วยนะฮะก็อยากให้แชร์ไปแชร์ไปในกลุ่มไหนก็ได้ครับ ในกลุ่มอะไรก็ได้ที่เป็นกลุ่มการศึกษาหรือที่หน้า Facebook ของท่านนะครับแชร์ไปเถอะครับ หรือก็ไปแชร์ในไลน์กลุ่มของท่านนะกลุ่มไหนก็ได้ครับอยากศึกษาภาษาบาลีก็เชิญชวนให้เขาศึกษาภาษาบาลีได้รู้ในเบื้องต้นครับไม่จำเพาะแต่เพียงประโยค ป.ธ. 3นะครับประโยค 1-2 ผมก็ให้มีแนวทางศึกษาอยู่ใน YouTube นะครับมีช่องของการ ศึกษาของประโยค 1-2 อยู่แล้วแต่คลิปตัวนี้สำหรับประโยค ป.ธ. 3ครับในตอนต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงนะฮะเรื่องของการสัมพันธ์นะครับก็เดี๋ยวจะไล่เรียงดูว่าตรงไหนที่น่าสัมพันธ์บ้างจากที่ เริ่มแปลมา แต่ดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะกลับไป แปลโดยพยัญชนะเริ่มเรื่อง ของอัตโนบุพกรรมนี้ด้วยนะเพราะว่าเริ่มเรื่องนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียว นะก็อยากจะให้ครบถ้วนกระบวนความในเรื่องของรัตนสูตรก็ได้เห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาครับสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ